อ่าเรามาซื้อตั๋วจ่ายค่าธรรมเนียมที่นี่ครับ อ่าสี่หมื่นกีบนะครับค่าธรรมเนียมค่า ตั๋วที่จะเข้าถ้ำนางฟ้านะครับซื้อตรงจุดนี้เลยนะครับ ป้ายจุดที่เขามาถ่ายรูปตอนนี้เราอยู่ณบริเวณจุด ถ้ำนางฟ้า วังเวียงที่ประเทศเรานะครับ ครับนี่เราก็จะเดินทางเข้าไปที่ถ้ำนางฟ้านะครับ บริเวณนะครับ ถ้ำนางฟ้า
ไปเจ็บจากห้องนอนเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ที่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย จุดกึ่งกลางเลยนะครับ เราก็จะเห็น ผู้คนนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเลยครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ อ่านี่เขาเรียก zipline นะครับ ที่เห็นข้างบนนี้
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วครับ zipline อืม มีกีฬา เพศ adventure นะครับให้เล่นหลากหลายครับ จุดที่คอย
ถ้าเร็วถ้าเร็วสุด ใช่
จุดบริเวณที่คน
ได้ที่เป็นแปดเส้นเลย
มานั่งดื่มกิน ทานกินดื่ม เป็นสถานที่
แล้วที่บูรากูนมีไหม
บูรากูนอยู่ไหน
มีที่ไลน์ไหม
ว้าว
ทางเข้า
อ๋อทางเข้าอยู่
ไปถ้ำถ้ำนางฟ้า
อยู่ตรงนู้นค่ะ
ไปทางนี้
ใช่ เดิน
แล้วอันนี้คือทางทางนี้ออกเหรอนี่จะอ้อมมานี่เหรอ
เดินไปตรงแล้วเลี้ยวขวาเลย ไม่ใช่ใช่
คนละถ้ำเหรอ
ใช่ใช่คนละถ้ำกัน เดิน เดินไปตรงเลยแล้วเลี้ยวขวา
เขาจัดพืชนะครับต้นบอนต้นกล้วยป่า ต้นบอนนะครับ เขาบอกไปถ้ำ ให้ไปเส้นทางนี้ ต้น กล้วยป่าดูสีสัน ดอกชมพูเลยนะครับ เหมือน ดอกอะไรอ่ะเหมือนดอก อืม เหมือนดอกบัว สีชมพู
มันไม่กำลังเลยว่า
ถ้ำนางฟ้า เขาจัดสวนดีนะครับ สองข้างทางนี่เป็นต้นกล้วยผมไม่รู้ว่าต้นกล้วยสายพันธุ์อะไร ต้นกล้วยป่าหรือเปล่าครับเป็นดอกสีชมพูนะครับสวย เขาแต่งกิ่งนิดหนึ่งสวยดอกสวยครับ นี่ครับ สิบเมตร ถ้ำนางฟ้าเขาบอกทางไปถ้ำ ประมาณห้าสิบเมตร ความยาวของถ้ำร้อยห้าสิบเมตร ป้ายนะครับ ถ้ำยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ไปแต่มื้อนี้ก็ไปก็ได้คนหลายเนาะเรื่องเมืองเฟืองโอ้เมื่อวานนี้ก็ฝนตก เออเขาเอาวงดนตรีลง เอาวงดนตรีลงระเบียบบ่ได้ขายกินนะคนกับบ่ไปก็ไปหน่อย เดินไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ
เดินขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่สูงมากเหมือนถ้ำจังนะครับ เราทำ จุดพัก สารนะครับ ทางเขาถ้ำนะ นี่ออกมาที่นอกถ้ำแล้วนะครับ เส้นทางออก เอ่อ ถ้ำนางฟ้า เวลาเข้าออกจะเป็นเส้นทางเดียว ระยะสั้นประมาณร้อย เพียงร้อยห้าสิบเมตรเองครับ คือมีเส้นทางเดียวนะครับ เป็นถ้ำที่ สำหรับคนที่มาเที่ยวถ้ำครั้งแรกนะครับ ก็ ผมแนะนำนะเริ่มต้นก็คือ มาเที่ยวถ้ำนางฟ้าก่อน ก็ค่อยไปเที่ยว เที่ยวถ้ำจังนะครับ เส้นทางที่มาเมื่อกี้ ระหว่างนั่งรถมา คนขับรถเขาบอก ถ้ามาถ้ำนางฟ้า ต้องมาเส้นทางเหนือของวังเวียงครับ ถ้าไปถ้ำจังก็จะไปเส้นทางใต้ ของเมืองวังเวียงครับ นะครับ ที่อยู่ที่กินเหมาะนะครับ ถ้าเที่ยวเช้าตอนเที่ยงก็มีร้านอาหารมีกาแฟกินว่าอย่างนั้นนะ นี่ครับ เดินลัดเลาะ มันก็มีธรรมชาติ เข้าไปในถ้ำเนี่ย มันร้อนชื้นเย็นนะครับมี น้ำตก หยดย้อยลงมาที่หินตลอดเวลาภายในถ้ำนะครับใช้ความชื้นเย็นครับ เดินเลาะออกมาเรื่อยๆนะครับ จุดบริเวณทางออก ครับ ย้อนออกมาแล้วนะครับ มาเที่ยวคนเดียวปลอดภัยนะครับถ้ำที่นี่ เป็นถ้ำที่ไม่ยาวมากไม่ยาวสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แนะนำนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวครั้งแรกนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศ ความชุ่มชื้น ทั้งในเรื่องของการจัดสวน การออกแบบสถานที่ ที่สอดคล้องกับธรรมชาตินะครับ ยังมี ความเป็นป่า แล้วก็ ทิวทัศน์บริเวณข้างๆของถ้ำนางฟ้านี่ครับ โอบล้อมไปด้วย โอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับ นี่ครับจุด เหมือนจะเป็น จุดซิปไลน์นะครับจุดแรก เป็นจุดปล่อย ที่ไปหาจุดปลายทางนะครับ เราก็ลองลองเดินเลาะดูรอบๆก่อนนะครับยังมีเวลาเหลืออยู่ สักประมาณบ่ายโมงครึ่ง เดินเลาะเสร็จก็ แวะ กินอาหารเที่ยงกาแฟ รีแลกซ์ไปนะครับ น่าจะเป็นจุดทางออก จุดทางออก ตามเส้นทางที่เขาแจ้งไว้ ครับ
ไปเลย
ทางเข้าข้างบน ทางออกคือฝั่งนี้ ออกมาแล้วนะครับ